สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้พี่ฟิล์มก็มาแล้วนะครับ แม่ก็ได้ไปรับมานะครับ อันนี้ก็กำลังอาบน้ำนะครับ พี่ฟิล์มมาถึงก็อาบน้ำให้สุพรรษาเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อะไรนะสิ
มาถึงก็อาบน้ำให้เลยเหรอครับ
ค่ะ
ดูถูใหญ่เลยครับ เนี่ย สุพรรษาก็มีความสุขใหญ่เลยครับ เล่นน้ำเหมือนกับเด็กน้อยเลย <laughs> เนี่ย จะเล่นน้ำครับ มีความสุขมากเลย เห็นพี่ฟิล์มมาก็เลยเล่นน้ำอีกเลย
ทำไมบ้างอะ
ดินเต็มหัวเลยอาบให้สะอาดปะ สาดน้ำให้น้องเลย
ไปไหนนี่ นี่ตาย
คนก็อาบน้ำให้ไปเล่นดินอีกโอ้ ดูครับ อาบน้ำให้แล้วยังไปเล่นดินอีกครับ
เน่เน่มานี่มานี่มานี่
มีดินทรายให้เล่นด้วย สนุกมากเลยครับ เนี่ย ดูครับ ความน่ารักของสุพรรษา มีพี่ฟิล์มมาหา จะเล่นอะไรตรงนั้นนั่น
มาเร็ว
สาเอ้ย
แน่แน่มานี่
เล่นสนุกเลยครับ ฟิล์มคู่ล่ะ คู่ล่ะ นี่พี่ฟิล์มเพิ่งมาปุ๊บอาบน้ำให้เลย ดูมีความสุขมากเลยครับ
ตัวนี้กินได้ไหมนี่
ได้หมดเลย
มาเร็ว
อุ้ยแตนฟิล์มแตนเต็มเลย
ไหน
นั่น
มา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  จ๋ามาแล้ว
อุ้ยต้นนี้มีแตนด้วยครับ
จ๋า
เดี๋ยวตรงนี้ไปตัดตรงนี้ก่อน อู้พ่อ พ่อ แม่ รังแตนออกมาเต็มเลย โอ้แตนแตนแตน
มาแล้ว
ฮะ
มานี่มาลูกมา
ในต้นไม้นั้นแตนออกมาเต็มเลย
มาแล้ว
ก็หลังจาก สุพรรษานะครับได้ อาบน้ำเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากินหญ้าแล้วครับตอนนี้ เย็นแรงแล้วครับ ก็อันนี้เป็นคลิปต่อกันนะครับผม นี่ครับอันนี้ตกเย็นมาก็ ช้างของเราก็จะได้กิน หญ้านะครับเต็มอิ่มนะครับ สา ดูครับ กินไม่สนใจเลย พี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหนล่ะ <laughs> ไหนพี่ฟิล์ม ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน นี่ครับตอนนี้สุพรรษาก็ กินหญ้านะครับ พี่ฟิล์มอยู่ไหนฮะ โอ้พี่ฟิล์มมาแล้ว <laughs> สุพรรษาตกใจครับเมื่อกี้ว่าแต่อะไร เนี่ย พี่ฟิล์มมาแล้ว ดีใจจัง <laughs> พี่ฟิล์มมาแล้วดีใจเลยครับ หอมไหมครับ
ไม่หอมค่ะ
<laughs> แพนด้า แพนด้าเอ้ย
แต่ตัวหอม แต่ตัวหอม
ตัวหอมเหรอครับ
นี่ตรงนี้หอม
เคยดมไหมครับ
ดมทุกวัน
<laughs> อันนี้ก็ ตกเย็นแรงแล้วนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ที่บ้านนั้น บ้านตา ดูครับ สุพรรษา ตอนนี้สุพรรษากินหญ้านะครับก็จะ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังตั้งใจกินหญ้าอยู่ครับ
ท้องฟ้า
ดูท้องฟ้าครับ สวยมากเลยครับ ชอบแล้วครับแบบนี้
ค่ะ
พี่ฟิล์มชอบท้องฟ้าครับ <laughs> ดูครับ ท้องฟ้าสีชมพูครับสวยมาก
สีส้ม
สีส้มสีชมพูนี่แหละ อันนี้นะครับก็ จะเป็นบรรยากาศนะครับช่วงเย็นนะครับ นี่ครับเป็น บรรยากาศ สวยมากเลยครับ ที่นี่
ป๋า
อันนี้น้องหมาของเราก็จะมานั่งดูกันนะครับ เพราะว่าทั้งน้องหมาทั้ง ช้างเลย <laughs> ติดพี่ฟิล์มครับ เออไม่ย้ายกินไปกินไป นี่พังวันจันทร์ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็น มันเขียวมากเลย ฮะ นี่ครับ แถว ส่วนแถวตรงคอเนาะ แถวตรงข้างหลัง จะอุ่นนะครับเอาหัวซุกเข้าไปนี่อุ่นเลย อุ่นแล้วก็ มีกลิ่นครับ ดูหาง หางเริ่มยาวแล้วครับเริ่มสวยแล้ว
คุณตากลับบ้านแล้ว
ตา กลับบ้านแล้วบ่ นี่ครับตากลับบ้านนะครับ ตาคุยโทรศัพท์อยู่ครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็อาจจะถ่ายเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เรากลับมาจาก แห่นะครับ แล้วก็ พอแห่เสร็จก็มาเก็บมูลให้พ่อเสกอีกนะครับ ก็เลยถ่ายเย็นครับ ดูครับ กินอย่างเดียวเลย <laughs> ดูกินไม่สนใจเลยครับ ด้า อันนี้ตัวสีดำนี่จะชื่อถุงเพชรนะครับกับพี่ด้านะครับเอ๊ะเอ๊ะดูอ้อนพี่ฟิล์ม <laughs>
เด็กครับ
อ้อนพี่ฟิล์มใหญ่เลยนี่ เฮ้ยสีนิน สีนินมาอีกแล้วสีนิน <laughs> สีนินสีนินโตกว่าพวกแพนด้าแล้วนะครับสีนิน หมาพันธุ์ใหญ่ครับ
สีนินไม่อ้วนแต่ตัวยืดมากเลย
ใช่ แต่ว่าสีนินนี่กินไม่เลือกเลยครับ กินเอากินเอาเลยครับ กินดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไปก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย